สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วด ทีมงานโทรหนึ่งเช่นเคยครับผม นะครับ กับบรรยากาศ อากาศเย็นๆหนาวๆครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็จะ เอาอินดี้ ออกไปที่โรงเรียนครับ เอาข้าวไปตากนะครับข้าวเหนียวนะ บนรถ ใส่รถมาเมื่อคืนครับข้าวเหนียว ตากบนนี่นะครับ ตากบนนี่เลย เดี๋ยวปั่นลมแป๊บนึง นี่ก็จะเป็น ด้านหลังบ้านผมนะครับ อันนี้ลูกปืนอะไรวะ ตัวนี้ลูกปืนอะไรวะ จำไม่ได้ ปืนราวใบมีดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ ซาก รถเกี่ยวเต็มเลยครับ ดูนี่ โรเลอร์ก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นโรลเลอร์ ของคันนี้หมดเลยสองคันนี้หมดเลยโรลเลอร์เต็มเลย อะไหล่รถเกี่ยวเพียบครับ แล้วก็จะ นี่ก็ถอด อันนี้เป็นแผ่นสแตนเลสที่ต้องใช้ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมต้องใช้แน่นอนแผ่นสแตนเลสเนี่ย ดูแผ่น กี่ตัวละ1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9โอ้โห ไม่ใช่มีเท่านี้นะครับยังมีอีกไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่ง โรลเลอร์นี่มีเป็นร้อย นกน้อยมันเอาหญ้าไปทำรัง เห็นไหม ไปแล้วไปแล้วเอาหญ้าขึ้นไปทำรังครับ เอาติดบนต้นไม้อีก ผมเล่นเอากิ่งเอา อันซะยาวไปเลย อ่ะไปแล้วครับ ขึ้นไปละขึ้นไปละ <laughs> อันนี้น้ำมันเครื่องเดี๋ยวเอาไปไว้หยอดโซ่ครับไว้หยอดโซ่ นี่ก็แขนตัวเตะ เหวี่ยงใบมีด ตอนนี้ก็ ราบรื่นปกติครับ นี่เห็นไหมเป็นเยอะมันไม่ใช่น้อยๆนะเต็มไปหมดอ่ะ ส่วนตัวนี้เป็นไดสตาร์ทเจ้าอินดี้เดี๋ยวเอาไปซ่อมไว้เดี๋ยวจะเอาไปซ่อม นี่เฉพาะชุดนี้30,000นะครับเนี่ยไอ้ฟันเฟืองที่กองมันเติร์กอยู่เนี่ย รวมฝารวมอะไรด้วยหมดไป30,000ไปเดี๋ยวออกไปกันเลย ไปที่โรงเรียนกันเลยพี่น้อง วันนี้ก็ทีมงานเราก็จะ หยุดพักผ่อน1 วันครับผม ข้าวไปตากครับเอาข้าวไปตาก เพราะว่าเดี๋ยวสายๆมาแดดก็ออกแล้ว ยายเวียงแก ก็ตัดไถแต่เช้าเลยยายเวียง ยายเวียงนี่ไม่ใช่ใครครับไม่ยายผมเอง เกือบไปแล้วพี่น้อง รถมันไหลลงเนินครับเกือบผมล่อเสารั้วบ้านตัวเองซะแล้วนี่นะ นี่นะ กำแพงอ่ะ เกือบแล้วเมื่อกี้นี่ รถมันวิ่งไหลลงมาเร็ว น้าแกมาจากวัดครับอันนี้น้าญาติครับ บ้านแก เดี๋ยวข้าวไปตากครับ ไปกันเลยไปเจอกันที่โรงเรียนครับผม นี่เด็กๆนี่ไม่ได้เลยนะ เห็นรถผมวิ่งไม่ได้เลยสามช่าดูนะดูเขาจะทำสัญญาณมือ โอ้ยเหมือนรู้เหมือนเป็น นะฮะ เสื้อแขนยาวกับบ่ใส่บ่หนาวบ่ เอ้ย หลานครับอันนั้นผู้ใหญ่บ้านนะครับเมื่อกี้น้อง มีศักดิ์เป็นหลาน นะครับ แต่เป็นผู้ใหญ่บ้านอายุ30 ปีครับผม ครับ ไประหว่างทางเดี๋ยวเราจะเจอสามช่าไหม เมื่อกี้ ไม่ลืมเปิดคลิปครับพอดี มัวแต่ หยอกหลานครับ ลูกเจ้าเบียร์ ไอ ขอสามช่าเพิ่งได้ 2 ขวบนะครับ ยกมือขอสามช่าใหญ่เลย <laughs> นี่ครับแปลงนี้ผมก็จะได้มาเกี่ยวแต่ข้าวน่าจะอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ น่าจะได้เกี่ยวออกนะครับ ตอนนี้รวงมันก็สุกหมดแล้ว แต่ว่าใบมันยังเขียว พ่อแก ยังไม่ได้แวะเข้าไปหาผมเลย นี่ แก ตากผ้าไว้ให้เรียบร้อย เราก็จะ ยกดำเลย